ใครที่รู้ตัวหรือสงสัยว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง ก่อนไปตรวจหาเชื้อโควิด-19 ลองสำรวจตัวเองกันดูก่อนนะครับ ว่ามีอาการอะไรบ้าง Workpoint Today รวมอาการโควิด-19 มาไว้ให้ดูในคลิปนี้ครับ องค์การอนามัยโลกแนะนำวิธีสังเกตอาการโควิด-19 ไว้ โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มหลักๆ 3 กลุ่มดังนี้ครับ 1. กลุ่มอาการหลัก ในผู้ใหญ่พบว่ามีไข้หรือไอแห้งๆต่อเนื่องกัน หายใจลำบาก เหนื่อย อ่อนเพลีย มีน้ำมูก ปวดตามเนื้อตัว ปวดหัว ส่วนในเด็กอายุไม่เกิน 10 ปี ยังพบอาการเพิ่มเติมคืออาจมีไข้สูงนาน 5 วันขึ้นไป แม้จะให้ยาลดไข้ แต่ไข้ก็ไม่ลดลง ประกอบกับเบื่ออาหาร พบการอักเสบบริเวณผิวหนังหรือผื่นแดง และมีอาการท้องเสียร่วมด้วย มีน้ำมูก ปวดตามเนื้อตัว ปวดหัว 2. กลุ่มอาการที่พบในผู้ติดเชื้อบางราย จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นรับรสได้น้อยลง มีอาการคัดจมูก ตาแดง เจ็บคอ มีผื่นแดง ปวดข้อ คลื่นไส้ อาเจียน วิงเวียนศีรษะ รู้สึกหนาวหรือครั่นเนื้อครั่นตัว 3. กลุ่มอาการที่พบในผู้ติดเชื้อรุนแรง จะมีไข้สูงมากกว่า 38 องศาเซลเซียส หายใจลำบาก ไม่สามารถหายใจต่อเนื่องได้ตามปกติ เบื่ออาหาร สับสน รู้สึกเจ็บหน้าอกเหมือนถูกกดไว้ และในผู้ป่วยบางรายยังพบว่ามีอาการหงุดหงิด วิตกกังวล ซึมเศร้า เพ้อ ไม่รู้ตัว ชัก นอนไม่หลับ ขณะที่ในรายที่เกิดการอักเสบรุนแรง ส่งผลให้มีอาการทางระบบประสาทและสมอง ทำให้เกิดเส้นเลือดในสมองแตก สมองอักเสบ ไม่สามารถสื่อสารด้วยคำพูด เคลื่อนไหวด้วยตัวเองไม่ได้ ซึ่งหากพบอาการเหล่านี้ ควรกักตัวและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด และเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 พร้อมแจ้งอาการที่พบให้กับสถานพยาบาลทราบ เพื่อป้องกันไม่ให้อาการรุนแรงไปมากกว่านี้นะครับ Workpoint Today ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และหายป่วยไวๆนะครับ นอกจากนี้ Workpoint Today ยังจัดทำวิดีโอคู่มือการปฏิบัติตัวในช่วงวิกฤตนี้อีกหลายคลิป ติดตามได้ทางเพลย์ลิสต์นี้ กด subscribe กันไว้ได้เลยครับ หรือหากอยากทราบวิธีการปฏิบัติตัวด้านไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ